ครับ มาดูวิธีทอดแมงจีนูนกันนะครับ อันนี้เราต้องทอดอ่า ใบอะไรนะ ใบเตยก่อนนะครับ เพื่อมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับ ทอดก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเราค่อยทอดแมงทีหลังนะครับ นี่เราทอดใบเตยก่อนนะครับ ผม ทอดใบเตยกับใบมะกรูดก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใบมะกรูดนะครับ นี่ นี่ เราทอดใบ ใบเตยก่อนนะครับผมแต่ทอดใบเตยสุกเดี๋ยวเราก็จะมา เราก็มาดูวิธีทอด แมงจีนูนต่อนะครับผมนี่ อันนี้คือเราทอดนะครับผม นี่ครับ พอเราทอดเสร็จนะครับผมแล้วเราก็ อ่า ให้มันกรอบนะครับผมเอาตามที่เราชอบนะครับผม อ่า ถ้าเราชอบกรอบเราก็ทอดกรอบนะครับผม นี่เอาเข้าไปครับผม นี่นี่คือทอดแมงจีนูนนะครับผม พอเราทอดเสร็จมันกรอบเสร็จเราก็ออกนะครับผมแล้วเราก็มาโรยรสดีนะครับผม นี่ทอดอยู่นะครับ มาถึงขั้นตอนวิธีทอดแมงจีนูนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่กำลังเหลืองแล้วนะครับผมทอดให้กรอบนะครับผมแล้วมันจะกินอร่อยนะครับ เมื่อกี้เราทอดอ่าใบเตยไปแล้วนะครับ อันนี้ทอด แมงจีนูนนะครับผมพอเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโรยรสดีนะครับผม รอให้สุกก่อนนะครับ นี่เจ้าเงาะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้างครับพี่ๆอันนี้เจ้าเงาะยังไม่ได้โรยรสดีนะครับผมแค่ทอดอย่างเดียวนะครับพอถ้าเกิดถ้าโรยรสดีไปถึงปลายทางบ้านลูกค้าแล้วมันจะเค็มนะครับผมก็ขอให้ลูกค้าโรยรสดี เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเจ้าเงาะโรยไปเลยมันเค็มแน่นอนครับกว่าจะถึงบ้านลูกค้าก็สองถึงสามวันนะครับผมนี่พี่ๆคนไหนสนใจทักไลน์ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับบายบายครับผม